Run on I'm ready to step on you. Trying to remember the way you look. Spinning to the left, spinning to the right. Making me so happy to feel so right.
แหม แก้ทางสองตัวเลยเหรอฮัลโหล ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iPad Florentino ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าอยู่กับผมชนคนเดิมนะครับผม ก็เกมนี้เราก็มาอยู่ใน Floren แพทใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เกมนี้ผมโดนแก้ทางสองตัวเลยนะ ฮายาเตะแล้วก็มูลาดนะครับผม ไอตัวน่ารำคาญที่ผมเกลียดนะครับ เข้ามาแล้วก็ออกเข้ามาแล้วก็ออก เกมนี้เราชนเลนกับแพนด้านะครับผม แปรงสีฟันมึงนี่มันใหญ่เหลือเกินนะ ยังไงแพนด้าสะกิด เดี๋ยวโดนสะกิดปาเข้าหัวแบบมาเลยก็มาเลยโอ้ยลอยลอยลอยกูลอยอ้าวอ้าวไม่กลับไม่กลับตายนะอ้าวตายนะอ้าวอ้าวเรียบร้อยครับผม headshot First blood ครับ เกมนี้ก็ rune เอ๊ผมใช้ rune อะไรวะ ไม่น่าจะใช่ rune เจาะเกราะนะครับ น่าจะเป็น rune cooldown นะ เพราะว่า cooldown มาไวนะครับผม แล้วก็พลังแฝงเกมนี้สีเขียว ไอพลังแฝงรอผมใช้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นโล่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เฮ้ยแพนด้าเรียบร้อยเฮ้ยคลิปหายละไปไหน เฮ้ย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 มันจุกมันจุกปาเข้าหัวไปเลยครับ headshot ไปอีกตัวนะครับผม ถ้าผมปาไม่โดนนี่หัวร้อนเลยนะเมื่อกี้ไอ้นี่มันเป็นนะเนี่ย แม่งโยกไปโยกมาไม่ธรรมดานะ ก็ patch ใหม่ฟอร์เรนนี่ เดี๋ยวผมต้องหาไอเทมกับพลังแฝงที่มันเหมาะสมกับ patch นี้ก่อนนะครับผม เล่นยังไงมันก็ยังไม่ชินนะครับ แพทนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างต้องพึ่งเงินนะครับผม แล้วก็ พึ่งทีมนะ คือเราฉายเดี่ยวได้ก็ ถ้าสองตัวเนี่ยพอไหวนะครับผม แต่ถ้าสามตัวขึ้นไปเนี่ยแม่งยืนยากนะ เพราะว่ามัน nerf item เฮ้ยมึงย่ำกระหม่อมเหรอย่ำกระหม่อมเหรอโอ้โหนิ้วลั่นไปโดนตีป้อมนะกู โอ้มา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  ขอโทษขอโทษกูขอโทษ จริงๆเราเอามันได้นะครับผม แต่เราอย่าเสี่ยงดีกว่าครับ เพราะว่า skill สองมันมีกิ้งไง เฮ้ยไอ้นี่มันเอาไอ้นี่มันเอาไอ้ห่าเกือบโดนเซอร์ไพรส์แล้วครับผมฮัลโหล มายังไงวะนะ ตกใจหมดเลย rune ก็เราก็อาจจะคงต้องเปลี่ยนนะครับผม ใช้ถ้าใช้คีสิบหกเนี่ยมันอาจจะเบานะฮัลโหลมึงย่ำกระหม่อมเหรอหืมหืมหืม ulti ไปดิหืมหืมหืมปลาปลาโอ้มันกดแข็งมันกดแข็ง เออเพื่อนกูมาฟิกไปดิโอ้โหไม่ได้ kill เลยตายตายตายโอ้โหเกือบตาย โอ้โห แหมนิดเดียวนะครับผม ฟิกช้าไปหน่อยนะเพื่อนได้ kill นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เกมนี้เราจะไม่เน้น kill นะครับผมเราจะเน้นช่วยทีมเป็นหลัก อ่าลาวิลแมนอย่างนี้ก็เรียบร้อยมูลาดหัวแตกครับผม เฮ้ยตรงกลางบวกกันอีกแล้วไปเลยครับผมจังหวะนี้ต้องไปแล้ว เกมนี้ผมยังไม่เจอฮายาครับเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว ulti เข้าหน้าอาต้าไปก่อนปาต่อเข้าหัวไป headshot เกมนี้ผมเพิ่งเจอกับฮายาเตะนะครับผม ผ่านไปห้านาทีนะครับผมเพิ่งเจอหน้าฮายาเตะนะครับผมดีนะครับผมมันเป็น ข้อดีสำหรับเรานะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเจอหน้าสองตัวนี้นะครับผม ถ้าจะเจอกับมันเราต้องอยู่กับเพื่อนนะ จะอันติหน่อยแม่งโดนยกก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนหลงมีคนหลง เฮ้ยอะหลงหลงแล้วจ้าหลงแล้วจ้าปลาเข้าหัวโอโอมันดันกูเข้ากำแพงอืมอันติกระแทกหน้าไปครับผม แล้วกูฟิกเอาข้างหลังไงกูฟิกเอาข้างหลังไงกูไม่เอาแท้งไง ไปไหนคลิกซี่เรียบร้อยหัวแตก ไปไหนอาต้าไปไปไหนเรียบร้อยหัวแตกไปอีกตัวครับผม headshot แหม double kill ครับผมจังหวะนี้ solo queue ไปทิ้ง ติดโม้อีกกู ตอนนี้เราก็ได้ล็อกคิวมาแล้วนะครับแต่เราอย่าไปโดนไฮยาเตะนะ พยายามหลบไฮยาเตะไว้นะครับ ulti กระแทกหน้าไปโอ้โหมันข้ามคือแพนด้า โอ้จังหวะมึงดียังวะเฮ้ยฮัลโหล แม่นิดเดียวก็ไม่โดนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเรายืนรอนะ ท่านแน่มางี้ปลาเข้าหัวไปเลยครับโอ้โอ้กดล้มกดล้ม ตีธรรมดาหัวแตกครับผมเรียบร้อย แหมจะมาปงมาปาด เกมเรานำนะครับผมเรา เลยเล่นง่ายนะ ก็สกอร์ผม เจ็ดศูนย์ นะครับตอนนี้ก็ อย่าตายก็พอครับผมไม่งั้นโดน shutdown นะครับ ทีมตรงข้ามรวยเลยนะครับผมถ้าโดน shutdown เราก็เคลียร์บนมาก่อนครับ เฮ้ยข้างล่างเพื่อนดูข้างล่างก่อนครับฮัลโหล แล้วเหมือนตรงมังกรจะมีประเด็นนะครับผม ผมไม่ไปนะมันน่าจะเอามังกรนะครับเดี๋ยวเราดักนะครับผม มันน่าจะเอามังกรกันอยู่นะเพราะว่าทีมมันหายหมดเลยนะไม่เห็นเลยครับในแมป โอเคครับเราเคลียร์กลางก่อน นั่นไงมันมาแล้วไงชิปหายแล้วเฮ้ยกูขอโทษ กูขอโทษเพื่อนกูขอโทษมาดิก็มาโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยแม่งสี่ตัวกูไปละกูอยู่ไม่ได้ละถ้ากูอยู่กูตายแน่ โอ้โห ถ้าผมไม่ฟิกออกเมื่อกี้ผมน่าจะตายนะครับผม โดนไฮเตะลูด true damage ไอ้ห่าเกือบจ้อย โอเคครับเรา ไปรีเลือดกลับมาเรียบร้อยเราก็เฮ้ยตรงกลางบวกกันอีกแล้ว ปิดดีครับผมจังหวะนี้ปิดหลังยืนรอไปไหนไฮเตะแม่มึงอืมอืมอืมอ่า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 หนืดหนืดหนืด slow นี่ฮัลโหล ก็มันโดน buff แดง slow นะครับผมเดินไม่ออกนะ ไม่งั้นมันก็น่าจะหนีเราได้นะครับผม โอเคเพื่อนเอา dark เลยฮัลโหลเดี๋ยวเราเคลียร์บนนะฮะสวยเป็นไงปาดอกขู่คีไปทิ้ง กูทำทำไมวะนะ ใกล้ๆแค่นี้กูจะลากเป้าทำเพื่อ จริงๆถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่ต้องลากเป้าก็ได้นะครับผม แล้วกดธรรมดามันก็จะล็อกฮีโร่ให้เรานะ เฮ้ย buff แดงกูขอนะเพื่อนเฮ้ยชิบหายแล้ว ulti ตามมาดิครับกูสวนแล้วจังหวะนี้กูสวนไงแล้วกูไม่เอาแล้วกูถอยก่อนจังหวะนี้ ถ้ากูอยู่ไปกูโดนปิดแน่ถอยก่อนครับฮัลโหล เราดึง creep ก่อนนะดึง buff ออกมานะครับผมอย่าให้มันนะ แล้วเหมือนตรงกลางเพื่อนจะเอากลางนะครับผม โอ้โหเฮ้ยลาวิวปืนมึงสวยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเรืองแสงเฮ้ย โอ้โหดีเมอร์ skin สวยจ้า ปืนแม่งเรืองแสงด้วยว่ะ ทำไมฟอร์เรนกูไม่เรืองแสงเยอะขนาดนั้นบ้างวะ เฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยมันมาย่ำกระหม่อมแล้วไอ้เหี้ยแม่ง flicker มาเลยเฮ้ยแพนด้ามึงเอาเกิน ตายไปซะมึงอะ อาต้าอาต้ายังอยู่อะอาต้าโอ้โหมัน flick มัน flick อ่าเรียบร้อยเข้าหัวหัวแตกครับผมมูลาด headshot เข้ามาแบบนี้ก็ตายนะครับ ดีนะเรามี damage จากทูเลนนะ มันก็เลยโดนแรง เดี๋ยวเราเคลียร์บนก่อนนะครับผม เออตรงกลางตรงกลางเหมือนจะเยอะ เฮ้ยเฮ้ยลาวิวกูโดนย่ำกระหม่อม ชิบหายแล้วครับกลางรั่วเอาแล้วโลมกูพาซาต้าขึ้นมาข้างบนทำไมวะละหนีเลย เฮ้ยวางกลับบ้านก่อนเพื่อนตรงกลางมาแล้วชิบหายแล้วครับ ป้อมใน มาถึงหน้าป้อมในแล้วครับผมชิบหายแล้ว งานหยาบแล้วครับ เกมจะพลิกบอกเนี่ยเฮ้ย เราต้องใจเย็นนะครับช็อตนี้ เอาไงวะเคลียร์ creep ก่อนดิเพื่อน ulti ไปก่อน ulti ulti ไปโอ้โหไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว flick ก่อนเฮ้ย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 กูขอโทษกูขอโทษ โอ้โหเกือบ โอ้เมื่อกี้ถ้าโดนไฮยาเตะลูดนี่ น่าจะตายนะ โอเคครับเรามีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนะครับผม โอ้ต้องปล่อยกลางไว้เฮียเพื่อนตายหมดเลยชิบหายแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นเป็นไง ulti ขู่ไปทีนึงเปล่าเรากูลั่นครับผมไอ้เฮียแล้วแม่งย่ำกระหม่อม มาเอาตายเอาตายนะเอาเอาเอาตายตายหมดครับเอาตายตายไปอีกตัวเอากูจะเฮ้ยกูจะตายกูจะตายเย็ดเคกูรอดได้ไงครับเนี่ยฮัลโหล โอ้โหแน่นอนจริงๆ ก็ triple kill ครับเออ น่าจะเป็นเพราะว่าพลังแฝง โล่เขียวนะครับพลังแฝงรองนะ ถ้าเลือดทีมตรงข้ามน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เราจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่างั้นนะครับผม ก็น่าจะจบได้นะครับบนไปแล้วนะ ขอโอกาสกูไม่ให้มึงหรอกถ้ากูขอห้ามกูให้โอกาสมึงกูแพ้แน่นอนฮัลโหล ก็ชนะนะครับผมเกมนี้ ถ้าเราไม่ชนะไฟนี้นี่ เราน่าจะแพ้นะครับ ดูจากทรงแล้ว เพราะว่าทีมตรงข้ามก็เริ่มจะมีของแล้วนะ ใครที่อยากดูคลิปสอนฟอร์เรนก็สามารถดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับหรือว่า ท้ายคลิปนะครับผมมันจะมีวิดีโอเด้งขึ้นมานะครับผม ก็การตั้งค่ากับการสอนนะครับ แผ่นนี้ก็อาจจะเล่นยากๆนิดนึงนะครับผมฟอร์เรนก็ พยายามหาแนวทางเล่นดูนะครับผมแผ่นนี้มันก็อาจจะมีอะไรต้องเปลี่ยนนะ หรือไม่ก็เล่นตาม top เซิร์ฟก็ได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone.